มาดูเรื่องของแท็กซี่ที่อ้างตัวว่าเป็นหลานบิ๊กป้อมกันบ้างครับ
ค่ะ
โอ้โหบิ๊กป้อมงงมากเลย
อืม
ป้อมไหนเนี่ยที่อ้างตัวว่าเป็นหลานเขาเนี่ยเนื่องจากว่าแท็กซี่เมื่อวานนี้ที่นำเสนอไปนะครับโกงมิเตอร์นะครับราคามิเตอร์ราคาหนึ่งแต่เรียกเก็บเงินผู้โดยสารอีกราคาหนึ่งแถมที่สำคัญครับยังไปลวนลามใช้วาจาลวนลามผู้โดยสารด้วยแล้วตอนที่ขับรถเนี่ยก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยอีกต่างหากนะครับเรื่องนี้ตำรวจตามไปจับกุมตัวเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีก็ปรากฏว่าตอนระหว่างสอบสวนดำเนินคดีเนี่ยก็รับทราบทุกข้อกล่าวหาแต่มีข้อหนึ่งที่เขาแจ้งตำรวจว่าเขาเป็นหลานบิ๊กป้อมนะและตอนเด็กๆเนี่ย
ค่ะ อืม
บิ๊กป้อมเนี่ยพาไปขึ้นรถถังเป็นประจำด้วยนี่นะฮะ กรณีผู้โดยสารสาวรายหนึ่งนะครับออกมาโพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังโดยสารแท็กซี่สาธารณะของกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับระบุข้อความว่าขึ้นแท็กซี่คันนี้ที่ บี ที เอส สายลวด คนขับไม่สวมแมส โกงค่ามิเตอร์จาก สี่สิบเจ็ด บาทแต่เรียกเก็บเธอเนี่ยหนึ่งร้อย แล้วก็ยังพูดจาลวนลามเธอด้วยเนี่ยนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็มีรายงานความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะล่าสุดเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการตามตัวได้เรียบร้อยแท็กซี่รายนี้ชื่อนายธเนศวัย สี่สิบห้า ปี มาพร้อมกับคุณแม่คุณแม่เนี่ยวัย เจ็ดสิบห้า แล้วนะครับพอนักข่าวถามนายธเนศบอกว่าที่เรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยบาทเพราะอะไรเพราะว่ามิเตอร์มัน สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนายธเนศให้ข้อมูลแบบนี้ครับบอกว่าที่เรียกเก็บหนึ่งร้อยเพราะว่าน้ำมันจะหมด ก็ต้องจ้างรถจักรยานยนต์เนี่ยไปซื้อน้ำมันแล้วก็เอามาเติมให้ที่นี่
อืม
แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นหลานแท้ๆของบิ๊กป้อมด้วยนะ
ค่ะ
สมัยเด็กๆเนี่ยบิ๊กป้อมคุณอาเนี่ยพาไปนั่งรถถังบ่อยๆด้วย
อืม
นี่ฮะ
ชอบลุงตู่ไหมบ้าง ป้อมนะครับ
หลานครับ
เป็นหลานเลยเหรอ
ครับ
เป็นหลานแท้ๆเลยวะครับ
แท้ๆครับ
อยู่ด้วยกันมานานยัง
ก็สมัยเด็กเขาก็เลี้ยงผมครับพาผมขี่รถถัง
ฮะ
พาผมขึ้นรถถังครับพี่อย่าเชื่อมากครับพวกแท็กซี่ส่วนมากชอบขี้โม้พี่
พี่ไม่พี่ไม่ได้โม้ใช่ไหม
อ้าวโหผมของจริงครับผมจะไปโม้ทำไมล่ะ
เนี่ยแหละครับแท็กซี่ส่วนมากชอบขี้โม้
ค่ะ
นักข่าวหัวเราะร่วนเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศในการพูดคุยกัน
อืม
เหมือนกับตัวเองไม่ได้ทำความผิดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับล่าสุดครับนายธเนศบอกว่ารับว่าเป็นคนที่อยู่ในคลิปจริงๆนี่แหละที่เขาเอาไปโพสต์กันในโลกออนไลน์ก็มีความผิดตามพรบรถยนต์นะครับเรียกเก็บค่าโดยสารเกินกำหนด
อื ม
โทษปรับเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทรวมถึงเรื่องของการใช้กริยาวาจาไม่สุภาพอันนี้ก็มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทเรื่องของการไม่ใส่แมสก็มีโทษปรับเช่นเดียวกันรับทุกข้อกล่าวหาครับแล้วก็บอกว่ายินยอมเสียค่าปรับด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่มีตังค์
ค่ะ
ส่วนแม่ของนายธเนศเองก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเคยถูกตีที่หัวมาสองครั้งสมัยเป็นวัยรุ่น แต่ก็ไม่ได้พาไปรักษานะครับเพราะไม่มีเงินเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นอาการของนายธเนศเนี่ยลูกชายของเธอเนี่ยก็ผิดปกติมาโดยตลอดครับ หมอเคยแนะนำคุณแม่บอกว่าอย่าไปขัดใจเขานะเพราะว่ามีความเสี่ยงที่เขาจะอาละวาดได้เอาไปฟังเสียงคุณแม่ดูครับ
หมอก็บอกว่า
เวลานั่นก็ ดูแลเอาอกเอาใจแบบ เขาจะพูดอะไรก็ ปล่อยเขา
อืมไม่ให้เขาโมโหว่าอย่างนั้นเถอะ
แม่ต้องโมโห
ถ้าเขาโมโหแล้วเขาอาละวาดไหม อาละวาดแม่ไหม
มันก็มี
ก็มี
มันก็มีเวลาขัดใจอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
มี
อ่าแปลว่าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แบบนั้นหนูเข้าใจถูกไหม
อืม
อืม
แบบเขาเป็น เหมือนคนสองบุคลิกอย่างนั้นน่ะ
อ่าคุณแม่บอกครับตอนดีๆก็ดีแต่ตอนอารมณ์ร้อนควบคุมตัวเองไม่ได้เลยก็มีนะครับเป็นคนไบโพล่านะคุณแม่บอกอย่างนั้นเป็นคนสองบุคลิก
ค่ะ
ส่วน ขนส่งทางบกจังหวัดสมุทรปราการก็ออกมาดำเนินการเรื่องนี้นะครับบอกว่าถ้าคนขับรับสารภาพแต่ว่าไม่มีเงินค่าปรับอันนี้พนักงานสอบสวนก็ต้องส่งดำเนินคดีเพื่อทำการเปรียบเทียบปรับในชั้นศาลนะครับและขั้นตอนต่อไปทางขนส่งเองก็จะไปตรวจสอบประวัติ เข้าข่ายว่าเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่สาธารณะได้หรือเปล่านะครับส่วนทางญาติของผู้ขับขี่บอกว่าคนขับเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิต
ค่ะ
ก็ต้องพิจารณาว่าอยู่ในระดับไหนเป็นระดับอันตรายต่อการมาให้บริการรถสาธารณะแบบนี้หรือเปล่าถ้าใช่ก็ต้องพักใบอนุญาตขับขี่กันต่อไปครับ
ครับ